สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกม FIFA 23 ครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งของหงแดงลิเวอร์พูลครับ กับชาบีอลอนโซนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมผู้จัดการทีมหน้าใหม่นะครับผมที่จะพาลิเวอร์พูลเนี่ยกลับไปสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งนะครับผมอาสาเป็นชาบีอลอนโซนั่นเองครับผมซีซั่นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ซีซั่นเริ่มต้นนะครับผมของเกมฟีฟ่านะครับผมที่เราเข้ามารับงานเนี่ยคือเข้ามารับงานในช่วงหมดซีซั่นพอดีนะครับมันมีความดราม่าเล็กๆครับสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาครับเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ครับสาเหตุที่ผู้จัดการทีมคนก่อนหน้านี้หรือว่าเจอร์เกนคล็อปโดนปลดครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยจบอันดับที่ 7 ของตารางครับทุกคน โดยอันดับที่ 1 ในแชมป์ปีที่แล้วเนี่ยเป็นของสเปอร์นะครับแมนซิตี้ตามด้วยนิวคาสเซิลและก็เชลซีแมนยูแอสตันวิลล่าและก็ตามด้วยลิเวอร์พูลนั่นเองครับหมายความว่าชาบี้อลอนโซเนี่ยเข้ามารับคุมต่อในช่วงที่จบฤดูกาลพอดีครับและต่อจากนี้ไปครับเราจะได้เห็นโฉมใหม่ของทีมลิเวอร์พูลแน่นอนครับแต่ทุกคนจะเห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจบอันดับที่ 7 ของตารางก็จริงแต่กระนั้นแล้วนะครับผมลิเวอร์พูลได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมยังมีบุญเล็กน้อยครับเพราะว่าในรอบชิงชนะเลิศครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเก็บแชมป์มาได้ลิเวอร์พูลมีโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูถัดไปแน่ๆครับทุกคนเอาล่ะทุกคนจะเห็นว่า squad ของลิเวอร์พูลมีอยู่30 คนอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็นักเตะแบบระดับ top ย้ายออกหนีกันไปหมดแล้วครับเหลือเพียงแค่โมซาร่านะโคดี้กักโปนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยังคงอยู่กับทีมนะไม่ว่าจะเป็นฟานไดนะครับผมดาวินนูนเยสนะครับผมก็ต่างออกไปเรียบร้อยนะครับผมนาบีเกตาเตียโกคันตาร่านะครับผมก็กลายเป็นว่าเอาง่ายๆครับคือลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าครับจะแทบเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงโดยการคุมทีมของชาบี้อลอนโซนั่นเองครับผมเอาละครับผมนี่คือหน้าตาแผนที่ชาบี้อลอนโซใช้นะชาบี้อลอนโซครับจะออกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะก็คือระบบหลัง 3 มีวิงแบ็กคู่ซ้ายขวาครับรวมถึงกลาง 2 ตัวนะครับผมน่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับผมคอยขึ้นคอยลงนะครับคอยตัดเกมได้ และก็แน่นอนจะมีแบบหน้ากึ่งปีกเล็กๆครับอาจจะไม่ใช่ปีกแบบเป็น winger นะแต่ว่าเป็นแบบหน้าตัวฉีกเล็กๆครับ2ตัวแล้วก็หน้าเป้าแบบ1ตัวนะครับนี่คือแผนที่ชาบี้อลอนโซใช้กับเลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองและ formation นี้เราจะใช้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลต่อไปแน่นอนครับผมเอาล่ะทีนี้เราก็มาจัดหาผู้เล่นกันก่อนครับตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผู้เล่นที่โดนขายเนี่ยเยอะแยะมากมายและเงินก็เข้าคลังเราเยอะจัดๆครับทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่782 ล้านแต่ว่าคงใช้ได้ไม่หมดแน่ๆแล้วดูทรงเนี่ยครับ782 ล้านตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอร์ดบริหารอนุมัติให้ใช้หมดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะอนุมัติให้เราใช้ใน transfer budget เท่าไหร่ครับทุกคนแต่ว่าแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดเริ่มเป็นระบบหลัง 3 ตรงนี้เราต้องหาเซตกองหลังมาก่อนแล้วกันเพราะตอนเนี้ย CDM ของเราไม่เหลือเลยครับขนาดฟันไดยังหนีออกไปแล้วครับทุกคน เอาละครับผมตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ Transfer Hub กันก่อนนะครับที่เข้า Transfer Hub มาคร่าวๆเนี่ยมีเดแคนไรซ์ที่ผมคิดว่าจะเอามาแทนทางด้านของฟาบิโยที่เสียไปตอนแรกเนี่ยคิดว่า จะเล่นระบบกลาง 3 นะซึ่งต้องมี holding 1ตัว แต่พอมันเป็นระบบหลัง 3 และกลางคู่นะเป็น box to box คู่นะกลายเป็นว่าผมว่าเดแคนไรซ์อาจจะไม่จำเป็นกับแผนนี้แหละครับผมก็เลยคิดว่าเราจะเอาเดแคนไรซ์ออกไปสควารัสเคเลียเนี่ยผมว่าสควารัสเคเลียยังคงอยู่ใน list ได้นะเพราะว่าเล่นเป็นหน้าตัวฉีกทางซ้ายได้นะครับแล้วก็แถมเล่นเป็นกลางรุกได้เหมือนกัน แล้วก็ฟอร์มดีจัดๆนะครับผมโอ้โหแล้วก็ weak foot 5 ดาว skill move 5 ดาวนี่คือมันโหดมาก ส่วนแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมีข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับในความเป็นจริงนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาเข้า shortlist มาก่อนเผื่อจะมีโอกาสที่จะซื้อมานะครับผม แล้วก็กองหน้าเนี่ยวลาโฮวิชนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกองหน้าตัวจบของลิเวอร์พูลได้นะ ด้วยความคล่องความใหญ่ความแข็งแต่ราคาก็ค่อนข้างจุกอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าจะยอมปล่อยที่เท่าไหร่นะสำหรับยูเวนตุสนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า ส่วนปีกขวานะครับผมที่เราเสียซาร่าไปแล้วนะครับผมเราก็จะต้องเสริมในด้านของบูโยซาก้าเข้ามา ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ดีนะครับผมเป็นเด็กที่มีพละกำลังนะ ความคล่องเสียบอลยากครองบอลเหนียว แล้วก็เป็นอนาคตของทีมเพิ่งอายุ 21 ปีครับทุกคนแต่ว่าราคาก็เกือบแตะ100 ล้านแล้ว ผมว่าน่าจะเกิน100 ล้านแล้วแหละ เอาเป็นว่าบูโกโยซาก้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่เราเล็งกันไว้สำหรับยุคของอลอนโซนะ และก็แน่นอนอีกหนึ่งคนนะครับพ้นไม่ได้เลยคือปราการหลังครับของยูเวนตุสก่อนหน้านี้อยู่กับเลเวอร์คูเซ่นมาก่อนนะครับเป็นลูกศิษย์ชาบี้อลอนโซมาก่อนนะทางด้านของทับโซบาครับทุกคนทับโซบาเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความแข็งแกร่งอยู่แล้วครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเกิดได้เข้ามาเป็นกองหลังให้กับลิเวอร์พูลในชุดนี้นะครับว่าชาบี้อลอนโซน่าจะอุ่นใจเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นศิษย์เก่าของเขาแล้วก็ผมว่าในเรื่องของความเร็วความแข็งแกร่งของทับโซบาก็ไม่มีใครที่จะไปข้องใจนะเพราะพี่แกค่อนข้างแข็งพอสมควรครับทุกคน และก็กองหลังตัวตึงครับรายชื่อทับโซบาชลอตเทอร์แบกแล้วก็คิมมินแจ นี่คือเซตกองหลังตัวตึงที่เราจะพาเข้าลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าทับโซบาเนี่ยยังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเอาเป็นคิมมินแจยืนขวา หรือว่าทับโซบายืนขวาครับเพราะว่าต้องดูก่อนว่าที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยทับโซบาเขายืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาใช่ไหมแต่ว่าคิมมินแจเนี่ยน่าจะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางได้นะครับผมแล้วก็ชลอตเทอร์แบกถนัดเท้าซ้ายแน่นอนเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้าย ทุกคนนะครับผม3คนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของค่าโหม่งบอลหรือว่า power header หมดเลยนั่นหมายความว่าลูกกลางอากาศถ้ามึงโยนโรยๆมาบอกเลยว่าเสร็จ3คนนี้แน่นอน เช่นเดียวกับชาร์ลอตเทอร์แบกนะครับที่มี dive tackle เหมือนกันนะครับ เรียกว่า 2 คนนี้เนี่ย โอ้โห 1-1 นี่คือชนได้เรื่องนะครับ ส่วนทับโซบาเนี่ยอาจจะไม่ได้บีแต่ว่าตัวค่อนข้างใหญ่ เรื่องการปะทะภาคพื้นผมบอกได้เลยว่าไว้ใจได้แน่ๆครับ และนี่คือเซตกองหลังที่เราจะนำเข้าสู่ลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปปิดดีลคนแรกก่อนเลยครับ เสริมก่อนที่จะขึ้นสู่ซีซั่นใหม่นะครับ จะได้เตรียมทีมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยวางรากฐาน formation กันก่อน เรานำเข้าคนแรกก่อนเลยครับสำหรับเซนเตอร์ตัวซ้ายนะครับนิโก้ชลอตเทอร์แบกนะครับผมจากเยอรมนีนะกองหลังจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทุกคนจัดไปครับอะไรครับผม 48 ล้านปอนด์แต่เราจะยื่นก่อนที่ 45 ล้านปอนด์เพื่อเราจะประหยัดและก็ save เงินที่สุดครับ เรามี budget อยู่ 700 จริง แต่ไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะ แล้วทางด้านของดอร์ทมุนด์ขอเป็น 48 นะครับโอ้ตามที่เขาอยากจะขาย ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะเดี๋ยวขอลดลงมาเหลือสักประมาณ 47.5 ครับขอต่อนิดๆนะครับเอาล่ะเรียบร้อยเนี่ยครับไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับสำหรับการเจรจาต่อรองดีลแรกของชาบี้อลอนโซในฐานะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลครับทุกคนเข้ามาแล้วครับผมเซตกองหลังอย่างชอตเทอร์แบ็กครับพูดคุยค่าเหนื่อยเรียบร้อยเดี๋ยวตามด้วยค่าตัวนะครับและแน่นอนว่าเซ็นสัญญาแบบรวดเร็วเป็นคนแรกเลยฮะและก็ล่าสุดครับชลอตเทอร์แบ็กครับตกลงเซ็น 5 ปีครับกับค่าเหนื่อย 87,000 ปอนด์ครับทุกคนแล้วก็ขอเป็นอาครูเชียลนะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะเราเซ็นเขาเข้ามาเพื่อจะเป็นกองหลังตัวจริงของทีมเรานะครับผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปลดบทบาทเขาและก็ 5 ปีจัดไปครับชลอตเทอร์แบ็กคนแรกเข้ามาแล้วครับทุกคนโอ้โห รวดเร็วจริงๆครับสำหรับนิโก้ชลอตเทอร์แบ็กครับเอาละครับตอนนี้นะครับผมในส่วนของ report นะครับของ scout นะครับทางด้านของเอ็ดมองทับโซบาและก็คิมมินแจมาเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะใส่แบบแพ็คคู่แล้วก็พา3กองหลังนี้เข้าสู่ทีมก่อนเซตแรกนะทุกคนเดี๋ยวไปที่ในส่วนของลูกศิษย์เก่าก่อนครับทุกคนเอ็ดมองทับโซบาครับกองหลังจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับตอนนี้อยู่กับยูเวนตุสเรียบร้อยแต่ว่าเราจะใช้อำนาจเงินครับในการที่จะดึงเขาเข้ามาสู่ทีมส่วนคิมมินแจเนี่ยค่าตัวไม่แพงนะเฮ้ยถูกกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับเริ่มต้นที่28ล้านปอนด์โอ้โหเดี๋ยวเอาทับโซบาก่อนละกันนะครับผมจัดไปที่32ล้านปอนด์เริ่มต้นครับทางด้านของทับโซบาเนี่ยเขามี release clause อยู่ที่66ล้านนะแต่ผมคงไม่เอานะ66ล้านมันก็แพงไปหน่อยเดี๋ยวขอต่อรองแล้วกันเริ่มต้นที่32ล้านปอนด์ครับเรายื่นแบบ 42.5 ล้านปอนด์ครับยื่นแบบไม่หักหาน้ำใจครับแล้วก็เริ่มต้นที่ sell on clause อยู่ที่ 7% ครับทุกคนจัดไปยูเวนตุสจะว่าอย่างไรครับสำหรับยื่นครั้งแรกของทับโซบาเอายูเวนตุสต่อรองขึ้นมาอีก2ล้านเนี่ยครับทุกคนเป็น 44.5 เอาเฟี้ยวเลยและเขาไม่เอา sell on clause ด้วยนั่นหมายความว่าโอ้ถือว่าชาบิลอนโซ่เนี่ยมี skill ในการต่อราคาที่ดีนะเพราะว่า2คนละที่เข้ามาราคาไม่แพงทั้งคู่ครับทุกคนกับถ้าเทียบกับความสามารถของนักเตะนะมาแล้วครับสำหรับศิษย์เก่าอย่างเอ็ดมองทับโซบาครับและก็ตามด้วยคิมมินแจครับดีลนี้เราเดินคู่ครับทุกคนคิมมินแจครับโอ้โหราคาค่อนข้างต่ำนะถ้าเทียบกับความสามารถที่เขามีเริ่มต้นที่28ล้านครับทุกคนเราจะให้ไปก่อนที่32ล้านปอนด์แล้วกันทุกคนอ่ะเริ่มยื่นไปดีลแรกครับดูซิว่านาโปลีจะมีท่าทีแบบไหนครับเอาเลยนาโปลีปิดดีลเลยครับโอ้คิมมินแจครับโดนขายในราคา32ล้านครับโอ้โหถือว่าเป็นการยื่นดีลที่เร็วแล้วก็จบเร็วมากครับเอาละครับเริ่มต้นที่ทับโซบาก่อนครับไปปิดดีลกันนะครับผมแบบรวดเร็วทั้ง2คนแบบเร็วจี๋ครับทุกคนไป โบนัสต่างๆก็รวมๆแล้วประมาณ2ล้านปอนด์ก็จัดไปครับสำหรับเอ็ดมองทัตโซบาครับทุกคนเข้ามาอีกหนึ่งรายสำหรับประกันหลังศิษย์เก่าของชาบี้อลอนโซ่นั่นเองครับทุกคนเข้ามาเติมเต็มนะในส่วนของความแข็งแกร่งแดนหลังครับบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งตัวตึงครับสำหรับความแข็งแกร่งของเราและก็ตามด้วยคิมมินแจแบบรวดเร็วครับทุกคนเราจะต้องปิดเซตกองหลังให้ได้เร็วๆครับใน part นี้ก่อนเลยครับ และก็ค่าเหนื่อยของคิมมินแจครับเรียกมาราคาไม่ถึงแสนปอนด์ต่อสัปดาห์นะก็ถือว่าโอเคนะโอเคนะครับเราได้เขามาในค่าตัวที่ต่ำแล้วก็ค่าเหนื่อยไม่ได้สูงลิ่วนะครับแล้วก็โบนัสต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ทุกคนอ่ะปิดดิวแบบรวดเร็วอีกหนึ่งรายทุกคนสำหรับคิมมินแจทีนี้เนี่ย3กองหลังเรามาแบบเฟี้ยวๆเลยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยปิดประเดิม3กองหลังก่อนตลาดนักเตะเปิดนะครับนี่ครับ32ล้านปอนด์เท่านั้นถือว่ามาในราคาที่ดีมากๆครับทุกคน แล้วก็ rate price อยู่ที่เกรด A เลยนะบอร์ดบริหารเห็นดีเห็นงามด้วยครับกองหลังตรงกลางเนี่ยอาจจะยังคิดอยู่ครับว่าจะเป็นคิมินแจหรือทับโซบานะยืนเซนเตอร์ตัวกลางแต่ว่าแน่นอนนะครับผมก็ได้3คนนี้มายืนในเซตปีถัดไปแน่ๆครับต่อมานะครับผมนอกจากที่เราจะได้ในส่วนของเซนเตอร์3คนแล้วเนี่ยในตำแหน่งนี้เนี่ยวิงแบ็ก2ข้างถือว่าสำคัญจัดๆเราจะใช้อาโนก่อนนะครับคืออาโนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเกมรับก็จริงนะแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะรู้ครับแต่ว่าในเมื่อเราเล่นหลัง3เนี่ยผมว่าอาโนอาจจะกลับมาเกิดอีกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ต้องห่วงในเรื่องของเกมรับมากครับแต่ว่าเกมรุกจะได้แบบเติมแบบเต็มสูบจริงๆนะเพราะว่าในตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยจะเติมค่อนข้างมันนะครับผมก็เลยคิดว่าอาโนจะได้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กต่อไปในฤดูกาลหน้าส่วนที่เราต้องเสริมมาคือตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายทุกคนที่จะเข้ามาแทนในตำแหน่งตอนนี้ไม่มีใครเลยครับก็ต้องเข้ามาเป็นตัวจริงสถานเดียวนะเอาจริงๆนะครับในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยถ้าอยากได้ตัวจบอ่ะผมก็มีทางเลือกอยู่คือทางด้านของ Theo Hernandez แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นราคาคือแบบโอ้โหจุกมากครับคือวิงแบ็กตัวหนึ่งราคา100ล้านผมว่ามันเวอร์ไปหน่อยกองหลัง3คนรวมกันยังไม่ถึง100ล้านเลยแต่ไอเดียเนี่ยคือคนจะ100ล้านเอามันก็ <laughs> ผมก็เลยอาจจะลด ความ อาจจะเรียกไงอ่ะเรียกว่าลดความเป็น popular ลงมาหน่อยเป็นทางด้านของดาวิดรามทุกคนดาวิดรามของ RB Leipzig เนี่ยเป็นวิงแบ็กนะครับผมก็ถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกอีกหนึ่งรายนะครับมีความเร็วความอึดนะครับผมแล้วก็เปิดบอลได้ค่อนข้างแม่นประเด็นคือรามเนี่ยเขามี work rate นะครับผมในเรื่องของเกมรุกเนี่ย high แต่ว่าเกมรับเนี่ยต่ำก็จะบอกได้ชัดเจนเลยว่าคือสายบุกแน่ๆครับแล้วก็หน้าตาค่อนข้างดุดันพอสมควรแล้วรามเนี่ยเขามาจากทางด้านของบุนเดสลีกาใช่ไหมส่วนทางด้านของนิโก้ชลอตเทอร์แบกเนี่ยก็มาจากบุนเดสลีกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเซนเตอร์ตัวซ้ายกับวิงแบ็กซ้ายนะครับมาจากลีกเดียวกันเนี่ยมันน่าจะเชื่อมต่อกันไม่ได้ยากนะสำหรับการที่ย้ายเข้ามาสู่ทีมใหม่ผมก็เลยคิดว่าตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายเนี่ยผมจะเลือกทางด้านของดาวิดรามตอนนี้เรามีเงินอยู่600ล้านนะถ้าเกิดผ่านฤดูกาลนี้ไปแล้วแล้วก็ reset เข้าสู่ซีซั่นที่2ใช่ไหมทุกคนเงิน budget ตรงนี้มันจะ reset ถ้าเราจะซื้อตัวเป้งๆอ่ะเราควรจะซื้อตั้งแต่ซีซั่นนี้ก่อนเลยแล้วก็ budget มันจะ reset ใหม่นะครับเมื่อเราขึ้นฤดูกาลใหม่ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกองกลางกันต่อสำหรับกองกลางที่เราจำเป็นต้องใช้นะในซีซั่นถัดไปของลิเวอร์พูลครับทุกคน ผมมีความรู้สึกว่าทางด้านของบูกาโยซาก้าเนี่ยถ้าขึ้นสู่ซีซั่นใหม่นะครับมันน่าจะแพงกว่านี้แล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าดีลของบูกาโยซาก้าเนี่ยน่าจะจบไม่เกินที่77ล้านนะครับอยู่ราวๆนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีมากๆที่ลิเวอร์พูลจะไปซิลมาคือการซิลจากทีมใหญ่สู่ทีมใหญ่เนี่ยสามารถทำได้นะไม่ใช่ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับอันนั้นค่อนข้างยากแต่ว่านี่คือลิเวอร์พูลกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับไม่น่ามีปัญหานะถ้าเราจะซิลข้ามมาแล้วก็ราคาถ้าเกิดเราพร้อมที่จะจ่ายที่70ล้านนะครับก็ถือว่าโอเคไม่รู้ว่ามิเกล อาร์เตต้าจะว่าอย่างไรครับแต่ว่า report ของ scout เราเนี่ยบอกมาว่า77ล้านปอนด์คือดีลที่สามารถเกิดขึ้นได้นะทุกคนอ่ะดูซิว่าอาร์เซนอลจะว่าอย่างไรสำหรับดีล79ล้านปอนด์ครับโอ้เอาเลยครับอาร์เซนอลขอต่อราคานิดนึงเป็น86เอาล่ะทีนี้อาร์เซนอลก็เปิดไพ่มาแล้วว่าเขาต้องการอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 86 ล้านนะซึ่งเดี๋ยวเราขอต่อรองนิดนึงครับลดลงมาเหลือประมาณสัก 82.5 ฮะใช้ความเก่าของชาบี้อลอนโซ่หน่อย และก็เรียบร้อยครับเย้ หุยถือว่าบูกาโยซาก้า82ล้านปอนด์โอเคแหละอาจจะแพงแต่ถ้าเกิดคำนวณแล้วก็หารด้วยโอ้โหอายุเนี่ยเพิ่ง21ปีนะครับอยู่กันยาวๆ82ล้านปอนด์ผมว่าค่อนข้างที่จะเด็ดขาดสำหรับดีลนี้และก็เราจะได้ตัวรุก gen ใหม่มาอยู่กับทีมเราแบบเฟี้ยวๆเลยครับสัญญา5ปีครับทุกคนเราต้องเซ็นกันไว้ก่อนเผื่อมีใครอยากจะคิดแปลกๆมาขอยื่นซื้อนะก็อยู่ยาวๆไป5ปีครับไม่ได้เรียกแพงขึ้นด้วยนะอุ้ยถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะถ่อมตนนะครับไม่ได้แบบว่าหวือหวาด้วยนะเอาว่าอย่างนี้น่ารักดีบูโยซาก้าผมค่อนข้างหลงไหลเลยจัดไปไม่ต้องต่อละเรียบร้อยปิดดีลแบบเร็วมากๆครับสำหรับดีลของบูโยซาก้าจากอาร์เซนอลสู่ลิเวอร์พูลโอ้อะไรครับผมตอนนี้4คนที่เข้ามาบอกเลยว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆครับไม่ว่าจะเป็นคิมมินแจชาร์ลอตเทอร์แบกอะไรครับผมคนที่4ของฤดูกาลนี้จะเติมเข้ามาครับคือทางด้านของบูกาโยซาก้านะและก็ในส่วนของนักเตะที่เราต้องปิดดีลอีกหนึ่งรายครับเพราะว่าต้องใช้จำนวนเงินในซีซั่นนี้นะครับเพื่อที่จะเผาผลาญไปเพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยผมคิดว่าบอร์ดน่าจะอนุมัติไม่เกินสัก150ล้านเต็มที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบีบให้เราซื้อตัวได้ค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เรามี budget อยู่500ล้านเราต้องใช้ให้คุ้มที่สุดก่อนที่จะข้ามสู่ซีซั่นต่อไปครับทุกคนเพราะว่าเรามีเวลาราวๆกี่วันเองทุกคนมี5วันเองนะเอาละครับผมมาถึงดีลกองหน้าบ้างครับที่เราต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะสำหรับดีลนี้นะก่อนที่เราจะข้ามสู่ซีซั่นถัดไปดีลนี้นะครับผมตอนแรกเนี่ยมันมีดีล2คนที่เราต้องตัดสินใจนะคือทางด้านของวาลาโฮวิชแต่วาลาโฮวิชเนี่ยใช้ budget เงินค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเริ่มต้นราคาของวาลาโฮวิชเนี่ยอยู่ที่โอ้โหไม่ต่ำกว่า 110 ล้านแน่ๆครับดูทรงแล้วเนี่ยโอ้ถือว่าเป็นราคาที่แพงในอายุ 23 นะก็ไม่แปลกครับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิด target man อีกหนึ่งคน ถ้าเราอยากจะได้แบบเป็น striker นะครับแต่ว่าอายุต่างกันค่อนข้างเยอะครับคือทางด้านของแฮร์รี่เคนครับทุกคนแฮร์รี่เคนในวัย 29 ปีตรงนี้นะครับเราลองเปรียบเทียบกันแบบปอนต่อปอนครับทุกคน striker อย่างแฮร์รี่เคนนะครับผมกับ striker อย่างวราโฮวิชเนี่ยครับคือแฮร์รี่เคนเนี่ยอายุเยอะกว่าแล้วก็ราคาน่าจะจบอยู่ประมาณ 70 ล้านปอนด์นะ เอาจริงๆนะแฮร์รี่เคนในวัย 29 ปีเนี่ยเราหองระแหงกับสเปอร์มาเนี่ยผมว่าเราน่าจะซื้อได้ไม่ยากนะครับแต่ว่า 29 ปีไงถามว่าอยากได้ไหมผมก็อยากได้ว่ะแต่แฮร์รี่เคนผมก็อยากได้ว่ะแต่คือวราโฮวิชเนี่ยมันได้เรื่องความเร็วและความสดมากกว่าไงส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ย มันไม่ค่อยได้เร็วเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าความคมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> มีแน่ๆแหละแฮร์รี่เคนน่ะแต่ถ้าเกิดจะ play safe นะผมว่า เอามาแล้วใช้ได้ไม่ต้องปรับตัวนะครับผมค่าตัวที่ไม่ได้แพงเวอร์นะครับราคาปิดได้อยู่ที่60 ล้านปลายๆผมปิดดีลแฮร์รี่เคนดีกว่านะผมว่าเอามาใช้สัก 2-3 ปีน่าจะคุ้มอยู่นะโอเคถือว่าเป็นดีลที่เลือกยากแต่ว่าถ้าเราต้องการเอามาใช้ได้เลยโดยไม่ต้องปรับตัวนะครับผมว่าแฮร์รี่เคนน่าจะ work กว่าราคาค่าตัวแฮร์รี่เคนครับเริ่มต้นที่88 ล้านก็จริงแต่ว่าเราจะลองยื่นไปก่อนที่ 6-7 ล้านครับทุกคนยื่นไปแบบต่ำๆก่อนแล้วกันแล้วก็ sell on clause สัก 15% ยื่นแบบล่อหมูล่อแมวไปก่อนนะทุกคนไปดูซิว่าไก่จะติดกับหรือเปล่าครับทุกคนไปดูกันเอาเฮ้ย what 67 ล้านนะแฮร์รี่เคนเอาล่ะโอ้โหถือว่าเรียบร้อยครับวราโฮวิชอาจจะยังไม่ได้ย้ายมาด้วยค่าตัวที่แพงมากได้แฮร์รี่เคน2คนนะทุกคน <laughs> แต่แฮร์รี่เคนนะตอนนี้เราได้มาราคา60 กว่าล้านเท่านั้นถือว่าอยู่ในเป้าหมายของเราแล้วก็จัดไปทุกคนแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับถึงเวลาย้ายถิ่นฐานออกมาสักทีครับให้สัญญา4 ปีไปเลยแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลนะผมว่าอาจจะให้สัก 220,000 ปอนด์แล้วกันด้วยความเป็นสตาร์นะก็ระดับโอ้โหกัปตันทีมชาติอังกฤษนะทุกคนแล้วก็โอ้โหเป็นดาวซัลโวของท็อตแนมฮอตสเปอร์มากี่ปีติดแล้ววะเนี่ยผมคิดว่ามันก็จำเป็นต้องให้แบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยครับ 220,000 ปอนด์เนี่ยเพิ่มจากเดิมจาก 200,000 ปอนด์ขึ้นมา 20,000 ครับสำหรับแฮร์รี่เคนครับทุกคนโยกย้ายจากไก่เดือยทองสู่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับในยุคของชาบี้อลองโซ่ครับเอาล่ะเติมกันแบบเต็มๆแล้วบอกเลยว่าลิเวอร์พูลในยุคใหม่เราจะเฉิดฉายไปด้วยกันกับกองหน้าระดับเทพของอังกฤษนั่นเองในวัย 29 ปีเนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่าเริ่มแก่แต่ผมคิดว่ามันยัง peak อยู่นะยังใช้ได้อยู่ครับถ้าเกิดแตะเลข 3 แบบ 31 32 เนี่ยอันนั้นอาจจะเริ่มว่าเริ่มขาลงแล้วแต่ว่าเนี่ยคือ 29 ไงปิดมาอีก1ดีลครับทุกคนตามด้วยแฮร์รี่เคนครับตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งบูกโยซาก้าที่เป็นทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วเข้าขากับแฮร์รี่เคนอยู่แล้วครับควารัสเคเลียเนี่ยก็เป็นดีลที่ผมอยากจะได้นะส่วนตัวเลยครับแต่ว่าราคาก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเราควรที่จะยื่นไปนะ เพราะว่าสควารัสเคเลียเนี่ยถ้าเปรียบค่าตัวนะครับผมกับในส่วนของสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยคือ skill move 5 ดาว weak foot 5 ดาว มี finish shot มี flair มีเลี้ยง1ต่อ1มียิงข้างเท้าด้านนอกครับทุกคน แล้วก็ความเร็วคือเป็นเลิศจัดๆนะครับจบสกอร์โหดจัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าได้เป็นสควารัสเคเลียมาครับบูโยซาก้าทางขวาแล้วก็แฮร์รี่เคนหน้าเป้า คือตอนนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างโหดมากๆในฤดูกาลถัดไปครับทุกคน 69 ล้านปอนด์นะครับ ยื่นไปดีลแรกให้กับนาโปลีฮะเอาโอ้โห <laughs> นาโปลีเรียกกลับมาที่ 90 ล้านเนี่ยสควารัสเคเลีย งั้นลดลงมาหน่อยได้ไหมเหลือประมาณสัก 80 ล้านปอนด์นะครับ นาโปลีโอ้โหลดให้หน่อย90 ล้านนี่เกือบจะ release clause แล้วนะโอ้โห 90 ล้านราคาเดียวคำเดียวจบครับทุกคนโอ้โหเอาจริงๆเรายังเหลือเงินอยู่นะ แล้วก็จริงๆก็อยากจะปิดดีลเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะแพงแต่ว่าจำเป็นต้องซื้อครับตัวนี้ฮะคือในเมื่อนาโปลีมันยืนกรานแบบแข็งกร้าวอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะไปต่อรองอะไรมากมาย เพราะว่ามันน่าจะปัดหน้าเราหงายได้ ก็เลยคิดว่าโอเค ไม่ต้องเสีย release clause ที่ 97 ล้าน แต่ว่าเสีย 90 ล้านก็ลดมา 7 ล้านก็ยังดีว่าเฮ้ยอะอยู่ในแผนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ จะเรียกว่ากาลาติกอสลิเวอร์พูลก็ไม่ได้นะ เพราะว่ากาลาติกอสเนี่ยมันต้องแบบสตาร์ทั้งทีม แต่ว่าตอนนี้นักเตะที่เราซื้อมาก็ถือว่า เอาจริงๆก็เป็นแบบ mini mini star หน่อยนะ คือแบบ จะเรียกว่าเป็นกาลาติกองก็ได้ <laughs> เอาละในส่วนของค่าเหนื่อยครับ เราเพิ่มให้ดีกว่าครับจาก 60,000 นะครับเป็น 100,000 ปอนด์แล้วกัน เอาล่ะเบิ้ลค่าเหนื่อยให้ 2 เท่านะ ในฐานะที่ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 90 ล้าน ก็ต้องให้ได้ค่าเหนื่อยแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยครับสควารัสเคเลีย จัดไปเรียบร้อยครับ ปิดดิวอีกหนึ่งรายตัวตึงนะครับ บอกเลยว่าซีซั่นหน้าลิเวอร์พูล line up ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอน แล้วก็จะกลับมาเข้มๆอีกหนึ่งครั้งแน่ๆครับทุกคน อะไรครับผมซีซั่นใหม่เรียบร้อยเตรียมตัวรับแรงกระแทกของ ผู้เล่นหน้าใหม่ครับ ตามด้วยแฮร์รี่เคนคนแรกครับ เปิด pre-season ก็มาสู่ทีมก่อนเลยครับ เอาเลยฮะ บอกเลยว่าดุๆครับ จังหวะนี้ เอาละครับผมตอนนี้นักเตะนะครับผมเดินหน้าเข้าสู่ทีมเราเรียบร้อยนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะก็ไล่มาทีละคนเลยครับ อย่างเช่นชลอตเทอร์แบกคิมมินแจทับโซบาครับบุกโยซาก้าและก็ควารัสเคเลียครับทุกคนทั้งหมดนะครับผมราวๆ6คนนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดแรกนะครับผมที่เดินทางเข้ามาสำหรับลิเวอร์พูลในชุดนี้ก่อนสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนที่โดนปล่อยยืมตัวในซีซั่นที่แล้วก็กลับมาช่วยทีมนะอย่างเช่นพวกลูเบนดิอาสหรืออะไรพวกนี้นะครับผมโรเบอร์สันก็ยังอยู่นะปล่อยยืมตัวไปฤดูกาลที่แล้วก็กลับมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเราก็ยังเดินหน้าเจตจำนงของชาบี อลอนโซต่อไปคือการที่เราจะสร้างทีมลิเวอร์พูล gen ใหม่ครับทุกคนเอาล่ะเรามีคิวอุ่นเครื่องครับกับการเจอกับเรอัลมาดริดครับเดินหน้ามาอุ่นเครื่องครับในภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลองโซครับทุกคนเอาละฮะ ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะพาลิเวอร์พูลครับ comeback กลับไปสู่จุดสูงสูงอีกครั้งหนึ่งครับ หลังๆเนี่ยเริ่มที่จะฟอร์มไม่คงเส้นคงวานะครับ นักเตะที่ควรจะเปลี่ยนผ่านไม่ผลัดเปลี่ยนใหม่ครับของลิเวอร์พูลกลายเป็นว่าแหมนักเตะที่จะเข้ามาเติมเต็มในยุคใหม่ๆไม่ค่อยมีครับและเกมจะเริ่มเลยครับผมเริ่มต้นเขี่ยที่แฮร์รี่เคนเอาละครับลิเวอร์พูลในยุคของอาลองโซครับคิมมินแจออกมาขวาทับโซบาแล้วคืนหลังไปก่อนครับ เล่นกันง่ายๆครับคิมมินแจชาร์ลอตเทแบ็ก ส่งเข้ามาเอาแล้วซิมิคาร์เริ่มต้นก็พลาดก่อนเลยครับโอ้โหแล้วชัวมินี่แล้วโมดิตยังครองบอลกับเบนเซม่าได้สวยครับ แล้วออกมาดีจะจัดฝักลองเมนดี้จังหวะนี้ทับโซบาเข้าให้และจบเลยทับโซบาโอ้โหตัวใหญ่มากมาที่เทรนต์เปิดเข้าด้านในจังหวะนี้ปาดออกขวามาถึงบุกโยซาก้าไปแล้วครับบุกโยซาก้าหลุดขึ้นมาเจอกับแฟกลองเมนดี้แล้วเมนดี้มาแล้วบุกโยซาก้ามาแล้วบังอยู่บุกโยซาก้าโอ้โหจังหวะสุดท้ายเนี่ย ตัดสินใจผิดนิดนึงครับบูโยซาก้าไปเล่นบังจังหวะกับแฟกลองเมนดี้แล้วโหเสียจังหวะยิงไปเลยพี่เคนรอขวาเติมไม่ได้คืนหลังไปก่อนครับทับโซบะยกออกมาที่เทรนต์มงกลับมาด้านในบูโยซาก้าแล้วตรงกลางเอเลียตเติมไปแล้วสวยๆจังหวะนี้เอเลียตหักข้อออกมาทางขวาแต่ติดมิลิเตาอย่างได้อยู่ทางซ้ายเติมซิมิคาร์ เปิดเข้ามาเสาสองแล้วแฟกลองเมนดี้มงออกไปได้ครับจังหวะที่2เป็นปั๊มของบาเบเด้ สวนกลับมาที่เทรนต์ครับเทรนต์ฝากเข้าในบุกโยซาก้าวนกลับมาตรงกลางรออยู่แล้วอาตูส่งให้บุกโยซาก้าฝากเข้าด้านในแล้วมาที่แฮร์รี่เคนหลุดมาแฮร์รี่เคนขวากดและเรียบร้อยจากแฮร์รี่เคนครับโอ้โหดูการต่อบอล3ประสานครับของลิเวอร์พูลครับเอาเรื่องจะจัดครับเมื่อกี้เนี่ยควารัสเคเลียอาจจะยังไม่ได้มีบทบาทแต่ว่าโอ้โหการเชื่อมกันระหว่างฮาวิเอลเลียตและก็บุกโยซาก้ารวมถึงแฮร์รี่เคนถือว่าเข้าอกเข้าใจกันดีจริงๆอะ และยิงอย่างคมแล้วแฮร์รี่เคนครับไม่ต้องโอ้โหใช้จังหวะเยอะครับเพียงแค่มีมุมให้เขาแล้วก็ยิงเข้าไปเอาละครับชาบีอลองโซ่ครับ ได้ใช้งานผู้เล่นที่เซ็นเข้ามาอย่างจุใจครับเดี๋ยวมาดูครับปีนี้ลิเวอร์พูลจะ comeback กลับมาดีขึ้นหรือเปล่าครับอลองโซ่หรือเปล่าเลยครับเพราะว่าวันนี้ดูเล่นดีแล้วเปิดหยอดๆขึ้นมามงรูดิเกอร์ยังต้องมงอีกครั้งหนึ่งแล้วรับได้ที่อาเดียนครับ แต่อาเดียนคว้างยาวๆมาด้านหน้ามีบูกาโยซาก้ารออยู่ครับบูโยซาก้า ไปแล้วบูโยซาก้ามีความเร็วแล้วติดเครื่องไปแล้วซาก้าสวยๆส่งต่อให้แฮร์รี่เคนจังหวะนี้ตามน้ำเรียบร้อยแล้วโอ้โห คมกริบจริงๆครับโอ้โหตัวรุกทีมชาติอังกฤษทั้งสองโอ้โห ดูครับบูกาโยซาก้าลูกนี้ปาดต่อให้แฮร์รี่เคนไม่ล้ำแล้วแฮร์รี่เคนโอ้โห ตามน้ำแบบยอดเยี่ยมจัดครับลูกนี้ ความคมนี่ไม่เป็น2รองใครอยู่แล้วเลยครับผมการันตี 20 ประตูทุกรายการทุกซีซั่นเนี่ย มาเล่นระบบหลัง3ของลิเวอร์พูลแปลกตาก็จริงแต่ว่าดูทรงจะแข็งแกร่งจะอ้อมเทรนต์ลูกนี้เทรนต์แม่เอาละคืนหลังเกือบบันเทิงอาเดียนหยอดขึ้นไปด้านหน้าและควารัสเกเลียขึ้นไม่ถึงครับมิลิเตาเก็บได้โรดิโก ออกไปที่ลูคัสวานเกตเปิดเข้ามาแล้วเบนเซม่าเกี่ยวเอาบอลลงย้อนกลับมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ ต้องชมเบนเซม่าจริงๆโหคลาสมันโหดมาก ไปเกี่ยวบอลมาได้สุดท้ายครับโอ้โหกลับมาที่โรดิโก้เฉยเลยดูครับเบนเซม่า เอาเรื่องเกินลูกนี้ครับโอ้โห ยอมรับความยอดเยี่ยมเลย อาเดียนยกออกไปด้านข้างแมนแมนที่ซิมิคาร์ด หักเข้าไปตรงกลางรออยู่และเอเลียดปาดต่อจังหวะนี้ควารัสเกเลียช่องนี้ส่งให้แฮร์รี่เคนสวยๆแฮร์รี่เคนหลุดขึ้นมาแล้วซ้ายกดสังหารเลย โอแฮตทริกของแฮร์รี่เคนในการอุ่นเครื่องเกมแรก ต้องชมควารัสเคเลียครับขู่แทงช่องนี้ดีจัดๆวันนี้เราจะเห็นนะว่าควารัสเคเลียเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ทำการลากเลื้อยแบบสวยๆงามๆนะโอ้แต่ว่าจังหวะจ่ายตามช่องเนฟทะลุช่องสวยๆหลายๆครั้งเลยครับวันนี้ ต่อมาคุมเสาแรกนะครับทางด้านของคิมมินแจเปิดไปแล้วหม่งมาได้จังหวะนี้ควารัสเคเลียควารัสเกเลียควารัสเกเลียแล้วควารัสเกเลียจังหวะนี้ปั๊มไม่ได้ครับโอ้โหกูตัวแม่หัวพันดีจริงๆแล้วปั่นด้วยขวาเข่า2เรียบร้อยแล้วก็จบที่ 3-1 ครับลิเวอร์พูลครับเจนใหม่เปิดศักราชในการอุ่นเครื่องได้ดีเยี่ยมครับ จากการยิง3ลูกของแฮร์รี่เคนที่ยอดเยี่ยมครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาบี้อลอนโซนะเอาละครับผมจบกันไปในเกมแรกของการอุ่นเครื่องทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะมาเซ็นเพิ่มเติมในส่วนของแบ็กซ้ายกองกลาง2ตัวแล้วก็ผู้รักษาประตูเพิ่มอีก1ครับเอาเป็นว่าใครชอบกดไลค์เยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbosswtf หน่อยแล้วกันนะครับช่วงนี้เนี่ยไลค์น้อยจริงๆก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปสำหรับลิเวอร์พูล New Gen เจอกันใหม่ครับ bye